ครับผม มื้อนี้สิพามาเลาะเบิ่งสวนอีกจักรอบหนึ่งครับ มื้อนี้บรรยากาศดีครับ
ครับ สิพาไปชมหม่องเลี้ยงไก่ครับ นี่เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเด้อครับ มีด่างมาอ้อมให้มัน ปล่อยแบบธรรมชาติเลยครับ
ครับ เนื้อที่ก็สิประมาณไร่กว่านี่แหละครับ อ้อมไว้
ปล่อยให้มันหากินเองเลย นี่สิเป็นเล้าให้ไก่นอน
ข้างหลังก็สิเป็นป่าครับ เอาไก่มาปล่อยไว้ประมาณ 40-50 ตัวครับ
เขางม
เป็นไก่บ้านทั้งเบิดเลยครับ
ไข่เหรอตัวนี้ โอ้ย ไข่เหี่ย
เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ แวะเบิ่งสวนมันจักบึดกันครับ ครับ มันได้ฝนทรงซื่นแหน่จักหน่อยหนึ่ง กำลังสิงามครับ มันถืกฝน ฝนตกลงมา ราคามันตอนนี้บ่รู้ว่าจักบาทครับ บ่ได้ไปเช็คมัน สิได้ทุนคืนบ่ บาดาล พาเลาะมาเบิ่งบาดาลครับ เจาะไว้แต่โดนแล้ว ครับ บรรยากาศฝนตกห่ำมาใส่ต้นไม้ ต้นไม้ถืกฝนก็สิเขียวๆ งามหูงามตา ทรงไคแหน่กว่าเก่าอยู่ครับ ครับ เลาะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ ครับ เลาะเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งก่อนครับ เป็นจั่งใด ฝั่งนี้ทรงคืออยู่ครับ มันงามอยู่ ครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ